บริการ ESS Help Me ปักหมุดหยุดเหตุ เป็นบริการแจ้งเหตุฉุกเฉินทางสังคม หรือขอความช่วยเหลือในรูปแบบใหม่ ที่พัฒนาให้ใช้งานได้บนแอปพลิเคชัน Line เพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการแจ้งเหตุฉุกเฉิน อีกทั้งยังมีการแชร์พิกัดจุดเกิดเหตุ เพื่อให้เจ้าหน้าที่รัฐเข้าให้ความช่วยเหลือได้อย่างแม่นยำ วิธีการใช้งาน ท่านสามารถเริ่มต้นการใช้บริการ ESS Help Me ด้วยการเพิ่มเพื่อนใน Line โดยค้นหาบริการในช่องค้นหาเพื่อนด้วยคำว่า สัญลักษณ์ @ESS Help Me หรือสแกนที่ QR Code นี้ได้เลยครับ หลังจากนั้นเข้ามาที่แชท จะพบกับปุ่มในช่องแชทว่า กดแจ้งเหตุด่วน ให้ท่านกดเมื่อต้องการแจ้งเหตุฉุกเฉิน หรือขอความช่วยเหลือครับ โดยการแจ้งเหตุฉุกเฉินทางสังคมมีเพียง 3 ขั้นตอนเท่านั้นครับ 1. เมื่อท่านกดปุ่ม กดแจ้งเหตุด่วนแล้ว ระบบจะขึ้นตัวเลือกปัญหาฉุกเฉินทางสังคมที่ท่านพบ โดยให้ท่านเลือก 1 ปัญหาจาก 5 ปัญหา ได้แก่ 1. ข่มขู่ว่าจะทำร้าย หรือทำร้าย 2. กักขังหน่วงเหนี่ยว 3. เสี่ยงถูกล่วงละเมิดทางเพศ 4. ผู้คลุ้มคลั่งก่อให้เกิดเหตุร้าย 5. มั่วสุมก่อให้เกิดเหตุร้าย 2. เมื่อท่านเลือกปัญหาที่ท่านพบแล้ว ระบบจะขึ้นปุ่ม แชร์พิกัดตำแหน่ง ให้ท่านกดและเลือกตำแหน่งที่เกิดเหตุ เพื่อให้เจ้าหน้าที่มายังจุดเกิดเหตุได้อย่างแม่นยำ 3. กรอกเบอร์โทรศัพท์ของท่านเพื่อให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ เมื่อท่านทำตามขั้นตอนดังกล่าวเสร็จสิ้นแล้ว ระบบจะส่งข้อมูลการแจ้งเหตุไปยังสถานีตำรวจที่ใกล้จุดเกิดเหตุที่สุด พร้อมกับแจ้งข้อความตอบกลับมายังท่านผู้แจ้งเหตุ และเมื่อมีเจ้าหน้าที่ตำรวจรับทราบแล้ว ระบบจะแจ้งเตือนสถานะการรับทราบเหตุมายังท่าน เพียงเท่านี้การแจ้งเหตุฉุกเฉินผ่านบริการ ESS Help Me ก็เป็นอันเสร็จสิ้น เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า บริการของเราจะช่วยให้การช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ตำรวจ และเจ้าหน้าที่ทีมสหวิชาชีพที่เกี่ยวข้องเป็นไปอย่างแม่นยำ ตรงจุด และรวดเร็ว ท่านสามารถแอดไลน์เพื่อเพิ่มบริการ ESS Help Me ติดตัวท่านไว้ได้ โดยไม่จำเป็นต้องแจ้งเหตุในทันที และอย่าลืมปักหมุดในไลน์ไว้บนสุด เพื่อการค้นหาที่รวดเร็วเมื่อประสบเหตุครับ อย่ารอให้ถึงวันที่สายไปนะครับ ESS Help Me ปักหมุดหยุดเหตุ โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา